ครับผมสำหรับคืนนี้ก็ให้มาชมบรรยากาศ ซอยบางลานะครับบางลา Walking Street นี่ดูบรรยากาศนะครับผม อันนี้ซอยอะไรไม่รู้ผมลืมไปแล้ว นี่ก็น่าจะเปิดมา น่าจะ เกือบเดือนแล้วน่าจะเกือบเดือนแล้ว นี่ทั้งร้านอาหารนะครับ อันนี้ร้านนี้มารับแกร็บนะครับผมมีแกร็บด้วย ก็ตอนกลางวันนะครับรถเข้าได้ถึง6 โมงเย็นนะครับแต่ว่าพอค่ำคืนเนี่ยเขาก็ปิดนะครับ ปิดจนถึง เที่ยงคืนนะครับ ก็มีแค่ซอยบางลาเท่านั้นแหละครับที่คึกคืนนะครับตอนนี้ส่วนนอกๆนะครับ ตามถนนแสนสุขจังซีลอนหรือว่าเซ็นทรัลป่าตองเนี่ยก็เงียบนะครับยังปิดอยู่ ก็มีแต่ละแวกซอยบางลาแค่นั้นครับที่ คึกครื้นนะครับมีคนเยอะแยะมากมาย ผู้คนก็ไม่ได้เยอะมากครับ ถ้าเทียบกับ ปกตินะปกติถ้าเป็นเหมือน สมัยที่ยังเป็นปกตินี่ช่วงพฤศจิกาเนี่ยปลายพฤศจิกานี่คนเยอะมากครับในนี้ เดินกันแบบว่าเบียดเสียด ร้อนแบบเหงื่อพักๆเลย คนก็กลับเข้ามาทำงานเยอะขึ้นนะช่วงนี้รู้สึกว่าคนไทยก็กลับมากันก็ พอสมควรนะส่วนนี่ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวก็มีนะที่ ทำงานอยู่ที่นี่ก็มีนะครับผม ถ้า ถามว่านะครับ โอ้ยตรงนี้มียิงปืนด้วย ถ้าถามว่า คน phuket นะป่าตองเนี่ยก็กลัว โควิดหรือไม่เนี่ยบอกว่าน่าจะชินชามากกว่านะครับเพราะว่า โควิดทุกครั้งเนี่ยมีผลกระทบต่อซอยบางลาหมดนะครับที่นี่เนี่ยปิดแบบว่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปิดแล้วปิดอีกนะครับจนทุกคนแบบว่าชินไปแล้ว ทุกคนไม่ได้กลัวโควิดแล้วตอนนี้กลัวที่จะกลัวอดมากกว่านะครับกลัวไม่มีงานทำมากกว่า ถ้าถามว่ากลัวเจ้าสายพันธุ์ใหม่ไหมนะครับทุกคนก็ไม่มีใครกลัวนะ เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ากลัวอดมากกว่านะครับ ตอนนี้ก็มีโอไมครอนนะที่กำลังระบาดอยู่นะครับ ไม่เจอสาวๆสวยๆเลยเว้ยคืนนี้ โอ้นี่แมคโดนัลล์กำลังจะกลับมาเปิดอีกครั้งครับ โอ้ยมาดูตรงนี้ดีกว่า มีโมโต GP ด้วยตอนนี้ นี่ สนามไหนวะ อ๋อสนามที่บาเลนเซีย ตอนนี้ เป็นการต่อสู้ระหว่างมาร์คมาเกสกับฟรานเซสโกบันนายา นี่มีคนมาถ่ายรูปกับน้องหมาเพียบเลยครับผม หมาใครวะ นี่เดี๋ยวให้ออกมาดูข้างหน้า <laughs> ข้างหน้ากับในซอยนี่แบบว่าความตื่นเต้นคนละเรื่องเลยนี่พอมาด้านหน้าเริ่มเงียบแล้วเห็นไหม เริ่มเงียบเชียบแล้ว ก็ ร้านใครที่อยู่ละแวกหน้าหาดหรือว่าอยู่ ละแวกซอยบางลาเนี่ยก็ได้เปรียบไปครับทำเลดี คนเยอะกว่าครับ เอาละเดี๋ยวขอตัวไปส่งงานก่อน หน้าหาดก็มีคนมานั่งชม ทะเลยามค่ำคืนก็มีนะครับผมไม่รู้มาชมอะไรเหมือนกันกลางคืนมันไม่เห็นอะไรนะ แล้วบางทีฝรั่งเนี่ยชอบเล่นน้ำตอนกลางคืนผมก็งงเหมือนกันว่ามันสนุกยังไงว่าเล่นน้ำตอนกลางคืน สำหรับคนไทยอย่างเราเนี่ยเรากลัวนะการเล่นน้ำกลางคืน ก็ตอนเด็กๆเขาชอบหลอกว่ามีผีพรายอะไรแบบนี้ เอาละครับขออนุญาตไปส่งงานก่อนนะครับให้ชมบรรยากาศเพียงเท่านี้กัน